สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กระติ๊บไม่ขอทน กระติ๊บ ชวัลกรลั่น เตรียมเจอหมายเรียก อยู่วงการมา 10 กว่าปี เคยเจอครั้งแรก กระติ๊บ ชวัลกร วัฒนพิสุทธิ์กุล ได้ออกมาโพสต์ รายงานบันทึกประจำวันจากโรงพัก ลั่น อยู่วงการมา 10 กว่าปีก็ไม่เคยเจอ ดาราสาวมากความสามารถกระติ๊บ ชวัลกร งานนี้ถึงกับเดือด ถึงขั้นต้องขึ้นโรงพักกันแล้ว เมื่อล่าสุดวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 สาวกระติ๊บได้โพสต์ภาพ รายงานบันทึกประจำวันจากโรงพัก ผ่านเฟซบุ๊กกระติ๊บ ชวัลกร วัฒนพิสุทธิ์กุล โดยระบุข้อความว่า สายเสลี่ยงไปสน.รอหมายเรียกนะคะ เราทำงานก็ตั้งใจทำ ไม่มีใครอยากทำงานแล้วไม่ได้ค่าจ้างหรอกค่ะ ตั้งแต่อยู่วงการมา 10 กว่าปีก็ไม่เคยเจอ โทรไปไม่รับ ให้ผู้จัดการทวงจนอายแล้วค่ะ ข้อความในบันทึกประจำวันดังกล่าวระบุว่าเจ้าตัวนั้นได้เดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ข้อหายักยอกทรัพย์ โดยเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2565 กระติ๊บได้รับการว่าจ้าง ให้จัดรายการหนึ่งและถ่ายทำไปได้ 2 เทป แต่ปัจจุบันยังไม่ได้รับค่าจ้าง เมื่อทวงถามก็ได้รับคำบ่ายเบี่ยง พอติดต่อไปยังบริษัทผู้ว่าจ้าง ได้ความว่าบริษัทได้จ่ายค่าจ้างไปแล้วตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม 2565 กระติ๊บในฐานะผู้กล่าวหาตามที่เขียนไว้ในเอกสาร จึงเชื่อว่าตนถูกเบียดบังเอาค่าจ้างไป จึงมาร้องทุกข์ดังกล่าว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งไว้แล้ว และจะดำเนินคดีต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ